ทุกคนเคยไหมครับกับช่วงเวลาที่โทรศัพท์มีปัญหาและต้องการใครสักคนหนึ่งที่รู้มาอยู่ใกล้ตัว วันนี้แหละครับผมจะแนะนำอ c เซสซอรี่ที่เหมือนมีช่างมาอยู่ใกล้ตัวคุณยังไงมาดู อ่าสวัสดีครับผมพบแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับมันมีเรื่องนี้ครับผมนะวันก่อนหัวไปต่างจังหวัดแล้วโทรศัพท์เสียนะผมไม่สามารถที่จะเช็คอะไรได้เลยครับแม้แต่ไขควงที่จะขันน็อตนะครับเพื่อที่จะเปิดฝาขึ้นมาก็ไม่มีและมิเตอร์ครับผมมิเตอร์ที่จะวัดที่มีสีแดงสีดำที่ช่างใช้ครับก็ไม่มีนะครับที่กังวลใจคือเราไม่รู้ว่าเครื่องเป็นอะไรนะครับแล้วก็ข้อมูลข้างในเนี่ยมันสำคัญมากๆมันจะหายไหมนะมันเป็นอะไรแค่ไหนเราไม่รู้เลยครับถ้าวันนั้นน่ะผมมีอุปกรณ์ตัวนี้ที่จะบอกทุกคนเนี่ย ผมมันจะชื่นใจมากเลยเพราะผมจะรู้ทันทีว่าเครื่องเราเป็นอะไรกันแน่นะครับอ่ะก็อุปกรณ์อะไรเลยมาดูกันเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์ที่มันเหมือนกับมีช่างอ่ะมานั่งอยู่ข้างๆนะครับนี่ครับ มันเป็นสายสองแบบก็คืออย่างนึงก็คือนะ Type C Type C นี่ไว้ทำอะไรครับก็เอาไว้สำหรับ Android หรือไม่ก็พวก iPad Pro สามารถเช็คได้ อีกอันนึงก็คือสายที่เป็น Lightning นะครับ ยู เอส บี Lightning สามารถใช้กับ iPhone ได้ทุกรุ่นแล้วก็ iPad รุ่นที่ใช้เป็น Lightning ได้ทุกรุ่นนั่นเองครับผมอ่ะข้างในเป็นยังไงมันเปิดดูแล้วมันดียังไงนะครับ นี่ครับสายเส้นเนี้ยนะครับมันมันเป็นอย่างนี้ผมให้ดูนะ ข้อดีของมันเลยอย่างแรกเลยมันเป็นสายชาร์จนั่นแหละแล้วก็เป็นสายถ่ายข้อมูลนะครับแต่ว่ามีความทนทานสูงนะทนต่อแรงกระชากนะครับเขา test มาแล้วถึง ห้าพัน ครั้งครับกระชากนะครับผมผมเชื่อว่าคนทุกคนที่ใช้ไม่สามารถกระชากได้ถึง ห้าพัน ครั้งหรอกนะครับอันนี้คือข้อดีอย่างแรกนะอย่างต่อไปก็คือนะครับ ถ่ายเอาข้อมูลได้นี้เป็นสาย Data Link นี่คือข้อมูลปกติอยู่แล้วนะครับอย่างที่สามที่มันดีเลยคือมีจอมอนิเตอร์นะครับจอนี้ไว้ทำอะไรครับเขาบอกถึงสถานะการชาร์จนะครับ ที่ไฟเข้าเครื่องหรือไฟมาจากอะแดปเตอร์นะครับบอกละเอียดถึงขนาดเป็นตัวเลขนะครับมีทั้งหมดเอ่อเจ็ดแถวนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ายังไงบ้างนะครับมาเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับอ่ะตอนนี้ผมเสียบชาร์จแล้วผมเสียบอะแดปเตอร์แล้วนะครับเสียบเลย พอเสียบปุ๊บเนี่ยผมก็เสียบกับที่ชาร์จ เอ่อเข้าเครื่องเนี่ยปุ๊บเสียบมานะ ปุ๊บเนี่ยอะแดปเตอร์ก็จะนะส่งไฟมาที่ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยบรรทัดแรกไฟที่มาจากอะแดปเตอร์นะครับบอกทันทีเลยครับผมนะครับบอกทันทีเลยตรงนี้ นะครับแปลว่าอะแดปเตอร์ไม่เสียแล้วอย่างแรกใช่ไหม อันนี้ไฟเข้าเครื่องครับผมนะครับโดยปกติแล้วจะประมาณนี้ครับผมนะครับ อันนี้คือชาร์จเข้าปกติแล้วนะครับเครื่องไม่เสียนะครับอย่างที่สามก็คือไฟที่เข้าเครื่องสองตัวนี้ดูคู่กันได้ครับผมบรรทัดที่สามกับบรรทัดที่สี่เนี่ยไอ้บรรทัดที่สองกับสามเนี่ยดูคู่กันได้ครับผมนะครับส่วนบรรทัดที่สี่เนี่ยอันเนี้ยให้สำหรับช่างดูนะเป็นค่าความต้านทานของสายเนี่ย user ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจครับผมแต่ก็ดูไว้ว่าเลขมันปกติอย่างนี้ครับผมนะครับต่อด้วย อันที่ ห้านะครับอันที่ห้า ห้าและ เจ็ด นะครับบรรทัดที่ห้าเนี่ยนะครับเป็นไฟที่เข้าแบตเตอรี่นะครับกี่มิลลิแอมที่ทุกคนรู้ว่าแบตเตอรี่กี่มิลลิแอมเพิ่มแบตเพิ่มความจุแรงต่างเนี่ยมันมีมิลลิแอมของมันอยู่ใช่ไหมครับ มันจะบอกเราทันทีครับผมว่าเข้าแบตเตอรี่แค่ไหน ข้างล่างสุดนะครับมองไว้คู่กันนะผมข้างล่างสุดเป็นเวลาในการที่ชาร์จหนึ่งครั้ง เนี่ยผมเสียบไปแล้วเนี่ยเวลาเป๊ะๆเลยเนี่ยข้างล่างเริ่มนับแล้วเข้าไปแล้วนับไปแล้ว นะครับผม เวลาเท่านี้แล้วก็แบตเตอรี่เข้าเท่านี้ครับผมอ่าเป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ บรรทัดที่หกเนี่ยบรรทัดกลางบรรทัดที่หกตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าชาร์จเต็มเมื่อไหร่เขาจะขึ้นทันทีครับ ว่า stop แปลว่าชาร์จเต็มมาอ่านะครับผมนี่ผมบอก ทั้งหมดทุกแถวนะให้ทุกคนเข้าใจก่อนแล้วผมจะมาอธิบายนะครับผมความเข้าใจว่ามันมีดียังไงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยให้ดูตรงนี้สักนิดนึงก่อนว่า ข้อดีข้อแรกเริ่มพูดแล้วนะ ข้อดีข้อแรกก็คือเวลาชาร์จเต็มปุ๊บเนี่ย นะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับอ่า ผมชาร์จก่อนพอดีผมชาร์จเต็มไปแล้วเครื่องหนึ่งให้ทุกคนได้ดูว่ามันขึ้นยังไง อ่า ตอนนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว Android นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า จริงๆผมถอดมาสักพักแล้วนะให้ผมให้ดูให้ดูตรงนี้ นะครับผม ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าผมชาร์จไปแป๊บนึงเนี่ยนะตรงที่ unknown จะขึ้นว่า stop ทันทีครับผมแต่ตอนเนี้ยพอเครื่องเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยไฟที่วิ่งเข้าจะเปลี่ยนไปเลยครับทุกคนดูบรรทัดที่สองและสามนะครับ เห็นไหมครับกระแสไฟ drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดตอนแรกหนึ่งจุดกว่าใช่ไหมครับตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสาม กว่าใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็บรรทัดที่สามนะครับผม นะครับวัตต์ก็ลดลงมาเหลือแทบไม่เหลือลักษณะนี้นะครับภาษาช่างเขาไม่ได้บอกว่าไฟเข้าเครื่องนะครับผมอันนี้คือไม่ได้เข้าแบตเลยครับมาเลี้ยง standby ไว้เฉยครับผม อ่า นี่ทุกคนจะได้เห็นเข้าชัดว่าเออเวลาชาร์จเต็มแล้วแล้วเนี่ยนะครับ มันตัดนะครับผมอ่ามันตัดระบบไม่ให้เข้าแบตเตอรี่แต่ทำไมถึงต้องเข้าบอร์ดครับผมเพราะว่าบอร์ดจริงๆมันต้องการไฟอยู่ตลอดเวลาครับผม อ่าเป็นไงครับ แล้วก็มาพูดถึงข้อดีดีกว่าว่าถ้าทุกคนมีแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับข้อแรกคือ เครื่องที่เสียมีอาการเสียนะครับผมอย่างเช่น เครื่องช็อตนะครับผม เครื่องช็อตเครื่องชาร์จไม่เข้า อ่าแล้วก็เครื่องชาร์จเข้าแต่ชาร์จเข้าช้า นะครับทุกคนสามารถรู้ครับง่ายๆนะครับสามข้อนี้ทุกคนสามารถรู้ง่ายๆเลย ข้อที่สี่ก็คือชาร์จเข้า แต่เต็มแล้วตัดไหมนะครับระบบการตัดไฟดีไหมอ่าเป็นไงครับทุกคนรู้สี่ข้อนะ ข้อที่ห้าซึ่งที่มันดีมากๆเลยคือ ที่ในตัวเนี้ย มันมีตัวกรองไฟครับผมนะครับให้ไฟเสถียรขึ้นครับผม เวลามีการช็อตของกระแสไฟตัวนี้จะเจอก่อน ก่อนที่จะเข้าเครื่องนะครับซึ่งสามารถที่จะถนอมไม่ให้เครื่องเนี่ยเสียได้ง่ายอันนี้คือข้อห้า เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเฮ้ยเวลาชาร์จมีปัญหาเนี่ยผมมาให้ทุกคนดูเลยครับบอร์ดตัวนี้ เครื่องมีปัญหาเครื่องร้อนจี๋เลยเนี่ยผมจับแล้วร้อนมากเลย บอร์ดมีปัญหาอยู่ตอนนี้ผมต่อแบตเข้าไปซึ่งจริงไม่ควรแต่ว่าผมจะเสียบให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เสียบเลย อ่ะเครื่องเนี้ยเครื่องมีอาการกินไฟครับผมแล้วก็ชาร์จแล้วเครื่องเปิดไม่ติดมีอาการช็อตที่บอร์ดครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับให้ทุกคนดู เห็นไหม มันจะวิ่งแปลกๆเห็นไหม ดูมันให้สอง และสาม อ่า ซึ่ง ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวมันจะดีดลงเป็น ศูนย์จุดห้า แต่ร้อนจัดเลยเครื่องร้อนจีเลย อ่าผมไม่รู้จะถ่ายไงให้ทุกคนรู้ว่ามันร้อนจีนอกจากเอาเครื่องตรวจตรวจความร้อนมาให้ดูอันนี้คือเป็นความผิดปกติของตัวเครื่องนี้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นระดับกลางนะครับเครื่องช็อตร้อนแล้วก็ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ทุกคนสามารถรู้ได้ผ่านสายตัวนี้เลยแต่ถ้าสมมติเครื่องที่เสียเลยช็อตเลย นะครับบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สองและสามตรงเนี้ย มันจะขึ้นเป็นศูนย์ครับผม หรือเลขต่ำๆต่ำมากครับผมอันนี้คือมีปัญหาที่ตัวเครื่องแล้ว อ่าเป็นไงครับ ตัวนี้ก็จะบ่งบอกทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับระบบไฟทั้งหมดนะครับซึ่งมันดีมากๆนะก็โดยรวมนะครับผมนะครับสายเส้นนี้ นะครับสามารถที่จะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานครับไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ หรือ Android ครับผมนะครับได้ทุกคนเลยครับเหมือนกับมีช่างมานั่งอยู่ข้างๆเลยนะครับก็นะครับราคามันอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งครับฟรีทั่วไทยเลยนะใครสนใจก็สามารถทัก inbox ได้นะครับหรือทักไลน์แอดได้ครับผมอ่าถ้ามีประโยชน์ต่อทุกคนนะฝากเม้นด้วยนะว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับยังไงพบกับความรู้ครั้งหน้าได้ครับผ่าน เพจ HoukandBank ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะ อย่าลืมครับผม TikTok คนติดตามเยอะมากๆแล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจเจอกันในความรู้หน้าผม HoukandBank ไปก่อนครับขอให้ชีวิตคุณดีขึ้นบ๊ายบาย สวัสดีครับ